มีความอยากลองไปสตรีม TikTok เป็นการทดสอบบ้านใหม่ด้วยเนาะ ก็แบบ คือตามจริงอ่ะนี่สำหรับคนที่จะมาดูย้อนหลังหรือว่าดูอยู่หรืออะไรอย่างงี้นะครับ คือตามจริงอ่ะผมมีอัดคอนเทนต์เนาะแต่ว่าแบบ คอมผมไม่เป็นใจก็คือ นั่นแหละครับคือแบบ มันเปิดไม่ติดแล้วก็มาติดเอาอีตอนที่เขา มาติดเอาอีตอนที่แบบ เขาเริ่มอัดกันไปแล้วอ่ะ ผมก็เลยแบบไม่ทันอ่ะก็ไม่เป็นไร ก็ไว้รอบหน้าได้ผมไม่ซีเรียสแต่ผมก็แอบจะร้องไห้เล็กน้อย แล้วก็เดี๋ยวอาจจะไม่สตรีมสักพักใหญ่ๆเพราะว่า ผมจะส่งซ่อมคอมแล้ววิไลผมก็ใกล้จะเปิดแล้วเนาะ ผมเป็นคนหนึ่งที่เล่น Murder โดยที่เป็นบทบาทอื่นนอกจาก Innocent กากมากเลย อ๋อแล้วใช่เน็ตตอนนี้เน็ตผมแบบ ไม่ไหวเลย กด <laughs> แบบ เน็ต กดอะไรไม่ได้เลยเน็ต ขออนุญาตนะทุกคน ขอรีบครับ ไม่ไหวจริง แบบอ๋อ ผมเล่นบทบาทอื่นไม่ค่อยเก่งอะ เน็ตผมก็กากอะ ก็ ไลน์นี้จะเป็นไลน์ที่พูดคุยเนาะคุณอยากพิมพ์หรือถามอะไรก็ตอบได้หมดเลยครับผม รอบดึกผมมีของ Project Sora อีกที่ต้องเล่น อ้าวพูดถึง Project Sora หรือว่าน้องฮารุมิเนาะ อันนี้ทุกคนอย่าทำความเข้าใจกันนะว่าตัวละครตอนนี้คือ ฮารุมิของเรา ถูกเฮล่าโฮเซีย ที่เป็นปีศาจที่ถูกผนึกเอาไว้ในตัวก็แบบ สักครู่นะทุกคน ก็ เฮล่าได้ทำการยึดร่างแล้วก็ขโมยพลังของตัวฮารุมิไปเนาะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้คือร่างกายฮารุมิได้ตุยเย่ไปแล้วนะครับ แต่แค่แบบ ที่ยังเห็นออกมาวิ่งย้ายนั่นคือเฮล่านะครับไม่ใช่ฮารุมิ ก็คือ skin ที่ผมใช้อยู่นะตอนนี้ก็คือเป็น skin ของเฮล่าที่ใช้ร่างฮารุมิเนาะ ก็นั่นแหละครับก็คือ แต่ อีกไม่นานก็คือเฮล่าและฮารุมิจะต้องตายทั้งคู่นะครับ สปอยเลยละกันเพราะมันก็ แอบใกล้จะจบโปรเจกต์เล็กน้อยละ ก็อยากจะบอกว่า อาจจะเป็นวันนี้ที่ เฮล่าและฮารุมิต้องตุยนะครับเดี๋ยวจะเป็น cutscene เนาะเดี๋ยวค่อยถ่าย เพราะว่าฮารุมิและเฮล่าเชื่อมต่อกันนะครับ ผ่านเลือดและคำสาปนะ จึงทำให้เฮล่ามีผลไม่ใช่อมตะ อ๋อ ที่ผมไม่เล่น Murder เพราะว่าผมแก้ขัดโปรเจกต์ที่ผมต้องไม่ถ่ายไง ก็แบบ อ๋อ ชิบได้ คือผมเป็นคนหนึ่งที่เล่นบทอื่นนอกจาก Innocent ไม่เป็นเลยอะเป็น Murder ก็เล่นแทบจะไม่ได้อะ เป็น Detective ก็ยิงไม่ค่อยจะโดนเพราะผมเป็นคนที่แบบถนัดอาวุธระยะไกลใกล้มากกว่า โอ้เกมนี้ไวมาก อุ๊ยไม่ทันหัวแดง หัวแดงผู้หญิง แบบดีเลยมากเพราะเน็ตผมเน่าด้วย อ๋อนั่นไงว่าละ โอ้ยทุกคนเน็ตเน่า ขออภัยนะทุกคน ผมขออนุญาตไปสปอยแบบตัวเองแล้วกันนะ ถึงแม้อันนี้จะไม่มีมอดนะครับทุกคน เพราะว่าผมเข้าแบบธรรมดา ไม่รู้ว่าจะหลุดเกมไหมนะเพราะแหลกมาก ก็ ผมก็สปอยไว้ตั้งแต่เช้าแล้วเนาะที่เล่นกัน ก็โปรเจกต์ถ้าคนดูไลฟ์ตอนนี้ก็ ไหนๆก็ไหนๆละผมก็แบบไม่มีโปรเจกต์ให้อัดแล้วผมก็อยากจะ เสียดายอะผมไม่ได้ซ้อมมอดมาเนาะ ถ้าเรามอดมาผมจะแอคสักหน่อย งั้นผมขออนุญาตไปลงมอดนะทุกคนเพื่อความแบบงดงาม งดงามไหนกัน เดี๋ยว6 โมงเย็นผมลงไลฟ์นะคะทุกคนเพราะว่าผมต้องไปทำงานบ้าน ผมบิดเวลาทำงานมานะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน เป็นอีกแล้วสินะ ให้ตายสิ เป็นอีกแล้วเลยเลือกโค้ดเนี่ย โอเคเลย มันเป็นอีกแล้ว แป๊บนึงนะทุกคน ผมมีปัญหาอีกแล้ว นะครับแบบ เน่ามากตอนนี้ เกมมันเป็นอีกแล้ว มันไม่ธรรมดาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวค่อยไปติดตั้งมันใหม่แล้วกัน จะติดไหมเนี่ย เสียวติดมากเลย ให้แบบทุกคนฟังเพลินๆเนาะ
ซันไลท์หอมสตรอเบอรี่
อ๋อ ปิดเสียงนี้ไปก่อน
ซันไลท์โคเรียนสตรอเบอรี่
ขอโทษนะทุกคนอาจจะต้องดูเป็นจอนั้นไปก่อนเนาะ ผมกำลังคุยกับหลังบ้านอยู่แป๊บนึง เตรียมเลยเล่นเลย รอบเย็นผมต้องเล่นอีกหนึ่งรอบนะเนี่ย งั้นผมขออนุญาตปิดไลฟ์ลงนะครับ เพราะว่า มันไม่มีอะไรแล้วแล้วก็แบบ ผมไม่รู้จะทำอะไรแล้วจริงๆต้องขออภัยจริงๆที่มาไลฟ์แบบแจ้งเตือนแบบ ไม่ตรงเวลาอย่างนี้ต้องขออภัยนะครับทุกคน คือตัวผมว่างจริงๆผมไม่มีอะไรทำผมก็เลยอยากจะมาพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยต้องขออภัยนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับ ยอด sub 521 คนด้วยนะครับผม ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับผม แล้วก็สามารถไปติดตาม TikTok ได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ยอด sub ถึง 1,017 คนแล้วครับผม ต้องขอบคุณจริงๆนะครับผม ขอขอบคุณมากๆครับ ตอนนี้ความฝันของผมมาถึงครึ่งทางแล้ว ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ไอต้าบุ๊บนะครับ ใครที่อยากเข้า Discord สามารถเข้าได้ที่ใต้ไลฟ์นี้ได้เลยนะครับผม หรือว่าไลฟ์อื่นก็ได้หรือเป็นคลิปก็ได้ ก็จะมีลิงก์แปะเอาไว้ให้เนาะ แล้วก็ฝากไปติดตามช่องของพี่แน็ก ทัตสึบกิเนรุด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย ต้องขออภัยที่แบบ stream ไม่ตรงเวลาอีกครั้งนะครับผม บ๊ายบายนะ ขอบคุณที่มารับชมแล้วก็อยู่กับหนูไปนานๆนะครับ ขอขอบคุณครับผม